วันนี้ท่านจะได้พบกับความสนุกสนานจากศิลปินวงโปงลางสะออน ซึ่งพวกเขาเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากการทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศครับ ที่สหรัฐอเมริกาและออสเตรเลีย จะมีเรื่องราวประทับใจขำๆอะไรบ้าง ขอเชิญท่านพบกับอีทลาล่าลูลูและโปงลางสะออน สวัสดีครับ ไปมาอีกแล้ว
ครับ
ไปคราวนี้ออกนอกประเทศมา2ประเทศอีกแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ที่ไหนฮะ
เล่นที่อเมริกาเนี่ยเราเล่นที่ LA ครับ LA 2 รอบครับ
ลอสแอนเจลิส 2 รอบ
ที่ลอสแอนเจลิสแล้วก็ที่
ซานฟราน
ซานฟรานซิสโกครับ
ซานฟรานซิสโกอีกโอ้โหคราวนี้กลับมาแบบมีทิปมาเป็นล้านล้านบาทอีกแบบคราวที่แล้วอ่ะที่ในกริส
ครับ คราวที่แล้วอาประกาศไปหลายล้านผมก็โดนภาษีกันมาตามถึงบ้านเลยครับ ผมบอกว่าผมไม่ได้คนเดียวผมแบ่งน้องแต่ครั้งนี้ก็พอได้ครับ
ถูก พอได้ฮะ
พูดไปเยอะเดี๋ยวมาอีกครับ
อย่าพูดแล้ว แม้ว่าจะได้เยอะเราก็จะไม่พูดแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยว
พูดแล้วล่ะครับเนี่ยครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แต่มีอยู่ร้านนึงค่ะ
อะไรฮะ
ที่ไม่ต้องเสียภาษีค่ะ
ร้านไหนครับ
เนี่ยค่ะร้านนี้
ร้านเนี้ย LA ลอสแอนเจลิสนะฮะ 2 รอบแล้วก็ซานฟรานไปอีก 1รอบ
LA และออสเตรเลียครับ ครับ ครับ 10 กว่าวันครับ
10 กว่าวันด้วยกันเป็นเล่นที่ไหนฮะที่บอกว่าที่ ไมเคิลแจ็คสันเคยเล่นนะฮะ
ใช่ครับเป็นวงเป็นนักแสดงจากเมืองไทยคณะแรกที่ได้เล่นในที่นี้ครับชื่อยังก็พัสดีนา
ออดิทอเรียม ออดิทอเรียมพาซาดีนา
ออดิทอเรียมพาสดีนา
ครับ
เราผมไม่รู้จักนะเอาเลยฮะ
สวยมากครับสวยมากครับ
เฮ้ยผมมีคนมาต้อนรับตั้งแต่ลงสนามบินเลยเหรอบอกคนมากรี๊ดอยู่ที่สนามบินเลยใครจะเล่า
ครับ คือมันก็คนที่พาเราขึ้นเครื่องไปเนี่ยบอกว่าคนที่นู่นรอเยอะมากต้องเตรียมตัวดีลงเครื่องไปครับ
โอ้
ลงเครื่องเข้าผ่านตม.อะไรเรียบร้อยนะฮะออกมากำลังจะโผล่ประตูออกมาเสียงกรี๊ดเป็นร้อย พี่เขาดึงพรวดดึงเข้ามาเลยครับ
เสียงกรี๊ดโอ้คนรออยู่ข้างนอก
ข้างหน้าครับพี่ดึงผมมาเฮ้ยหลบก่อนแฟนข้างนอกกรี๊ดขนาดนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่อยเลียงออกไปค่อยเลียงไปกำลังคุยกันอยู่เสียงกรี๊ดข้างนอกอีก เรายังไม่ออกไปคิดอะไรเนี่ย
กรี๊ดใคร
ครับไปถามคนที่จ้างพี่ เขาคิดอะไร อ๋อพอดีมิสไทยแลนด์เวิลด์เขามาค่ะแล้วก็ เฮ้ย แล้วพี่กระชากผมเข้ามาทำไมแรงขนาดนี้ มีมิสไทยแลนด์เวิลด์ของไทยของเกาหลีของญี่ปุ่นอะไรมาพร้อมกัน
มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สนะฮะ
มิสไทยแลนด์
คนละเจ้าฮะไม่เป็นไรฮะ
มีบ้านนอกอีกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
ปุกลุกใช่ไหมฮะ
น้องปุกลุกมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สครับมาครับ
น้องปุกลุกกันแหละ เขาไปประกวดที่โน่นพอดีใช่ไหม
เป็นร้อยบึ้มบึ้มพอหันมาเรามีสองคนลูกโป่งมาให้มับมับ ยินดีต้อนรับค่ะ
คิดว่ามาต้อนรับโปงลางสะออนป้าโถ
แน่ๆครับ อายแบบหัวแล้วก็เขียนนักข่าวที่น้องก็มาสัมภาษณ์เป็นไงฮะอายดีไหมที่นี่โอ้โห รู้แต่ลงเครื่องมียาดองอะไรมาให้กันคนอีสานครับ
เดี๋ยวบอกไปคราวนี้คล้ายๆกับ พี่เบิร์ดธงชัยด้วย